อยากจะรู้ว่าเธอมีใครในใจหรือยัง อยากจะขอรบกวนให้เธอไปต่อด้วยกัน และไม่อยากให้เรื่องเราต้องจบแค่เพียงคืนนี้เท่านั้น ขอเธอนะเธอขอเธอ
สวัสดีครับDANUMARCจาก ROSESOUND นะครับตอนนี้ 26 แล้วครับ เป็นคนมุกดาหารครับ เรียนอยู่ขอนแก่นแล้วก็มาเรียนที่กรุงเทพทำงานประจำเป็นนักดนตรี แล้วก็ได้มาอยู่ตรงนี้ เริ่มเล่นตอนม.4 ครับ อายุประมาณ 16 ฝึกมาเรื่อยๆ เล่นกับเพื่อน ตั้งวงกับเพื่อนอะไรแบบนี้ครับ ไม่ได้ลงเรียนไปจริงเป็นจังอะไร แล้วก็เก็บเก็บเก็บมาเรื่อยๆ เล่นเป็นอาชีพเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วครับ ที่กรุงเทพเลยที่เดียวเลย เราเป็นนักดนตรีโนเนม การทำงานแบบนี้มันเป็นงานเฉพาะทาง เราไม่ได้แบบว่าจบปริญญาแล้วมาทำอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราไม่มีเครดิตอะไรเลย พอไปสมัครร้านเขาก็ให้เราออดิชั่น แต่เขาไม่ตอบรับ ผมเคยทำพวกโฆษณาเล็กๆ หนังสั้นอะไรพวกเนี้ยเคยคลุกคลีกับวงการบันเทิงนิดนึงนะครับ มีเดินแบบด้วยนิดหน่อย แล้วก็มีพี่ที่รู้จักคอยป้อนงานให้ เขารู้จักกับพี่ก้อง เขาบอกมาว่า RS อยากกลับมาทำเพลง อยากได้ศิลปินใหม่ มีใครน่าสนใจไหม แล้วเขาก็ส่งผมไปออดิชั่นดู ก็ผ่านแล้วก็ได้เข้าสู่กระบวนการได้ทำเพลงกับพี่ๆ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ ใช่ ของผมนี่ใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนครับประมาณนั้น แต่งเองด้วย ผมคิดว่ายุคสมัยนี้เนี่ยเขาต้องการให้ศิลปินแสดงความเป็นตัวตนออกมามาก สมัยนี้เขาจะขายความเป็นตัวตนของตัวเองมากกว่าเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นถ้าศิลปินสามารถแต่งได้แต่งเลย สามารถเล่นได้เล่นเลย ก็เลยมีส่วนร่วมในเพลงค่อนข้างเยอะ ผมอยู่บ้านนอกบ้านนอกจัดๆเลย ไม่ได้อยู่ในเมืองที่แบบเขาจะมีการแข่งขันสูงๆ มีคนแบบมากหน้าหลายตา มีคนเก่งๆ นู่นนี่มาเป็น inspiration ให้กับเรา ผมไม่มีอะไรแบบนั้นเลย ทุกๆอย่างผมเริ่มเสพมันช่วงที่อินเทอร์เน็ตเริ่มเข้าถึงประมาณนั้น แล้วผมก็แบบเรียนรู้ด้วยตัวเองอย่างเดียวเลย ไม่มีอาจารย์ ไม่มีครู ไม่มีรุ่นพี่แบบเป็นแบบอย่างอะไรเลย นั่นคือชีวิตบ้านนอกของผม <laughs> ไม่ว่าจะเป็นวงการดนตรีหรือว่าวงการรถแข่งวงการเครื่องยนต์ศิลปะทุกอย่าง ผมคิดว่าคนไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลก เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเราเป็นแค่นักดนตรี ดนตรีมันไม่มีขอบเขตอะไร มันเป็นสากลอยู่แล้ว เราก็ทำเต็มที่ที่สุด เราอยากอยู่กับอาชีพนี้ไปจนแก่ตายเลยจริงๆ อยากให้เป็นอาชีพสุดท้ายของเราเลยนะครับ เพราะว่าชอบดนตรีชอบเพลงมาก